ต้นชายักษ์ใจแอนครับ
ต้นชายักษ์ใจแอน
ใช่ครับ
โหมันเป็นยังไงครับชายักษ์ใจแอนเนี่ย
มันเป็นพืชโปรตีนทางเลือกที่อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ทดแทนพวกพืชทั่วไปครับ
ครับ
ตัวนี้ มันจะทนแล้งครับ ทนแล้งไม่ชอบน้ำครับ อันนี้คือรดน้ำอาทิตย์ละ 2-3 วันได้ครับ จะเป็นพืชที่ทนแล้งแล้วก็ให้ผลผลิตสูงให้ผลผลิตเยอะ ต้นเดียวนี่คือถ้าเราตัดได้นี่คือเป็นตะเข่ง
เป็นตะเข่งเลย
ต้นเดียวนี่เป็นตะเข่งเลยครับ
ถ้ามันแตกออกกันนะ
ใช่ ถ้ามันแตกแบบเต็มที่นะครับ
มันมีโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
โปรตีนเนี่ยมันจะไม่น้อยกว่า 14%
14%
ใช่ครับ โปรตีนไม่น้อย 40% ส่วนกากใยนี่ 20 ครับ
20%
เป็นพืชทางเลือกก็คือว่าที่เราเคยทดลองให้กินนะจะมีตั๊กแตนครับ
ครับ
ตั๊กแตน แล้วก็ไก่ไข่ ไก่บ้านห่าน เป็ด แล้วก็พวกแพะแกะวัว แล้วก็กระบือครับที่เราให้กินที่เราทดลองมา
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อันนี้เราได้พันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้เราก็คือสั่งเขามาเหมือนกัน
อือฮึ
เราก็นั่นเข้ามาแต่รู้ว่าถิ่นกำเนิดเขามันอยู่เป็นพืชต่างประเทศที่ว่าทนแล้งอ่ะพวกนี้จะอยู่คล้ายๆว่าเหมือนพืชทะเลทรายครับ
โอ้โห
ชุดนี้เขาจะทนแล้ง
แสดงว่ามันก็เหมาะกับใครที่เลี้ยงสัตว์ที่หา
ใช่
พืชทดแทน
ใช่ครับผม
เป็นออร์แกนิก
ใช่ครับ แล้วก็อย่างให้ผลผลิตเยอะมากอันนี้
เราทดลองเลี้ยงมาแล้ว
ต้น ใช่ครับ
ตอนนี้ที่นี่เราเลี้ยงกระต่าย
ทีนี้เราก็ใช้หลักๆก็จะเป็นที่ให้เรากินก็คือห
หมู
มูกระต่ายแล้วก็ไก่บ้านนะครับ ไก่ชนแล้วก็ วัวที่เขาเคยให้ลองตอนแรกก็คือมีอยู่นี้ของที่นี่
โอ้โห
ส่วนการขยายพันธุ์ก็ปักชำ
ครับ
เราก็ใช้ตัด ตามข้อแล้วก็ชำได้เลย
โอ้
พวกนี้
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย ชำแล้วพอติดรอชำใส่ถุงดำปุ๊บพอเริ่มแตกเริ่มอะไรเราก็ลงดินปลูกเลย
พอมันโตก็แตกแล้วก็ขยายพันธุ์อีก
ครับแล้วก็ยิ่งตัดยิ่งแตกพวกนี้ยิ่งตัดยิ่งแตก
เฮ้ยยะ เข้าท่าดีเนี่ยตอบโจทย์
อันนี้ก็ต้นแม่นะครับ ต้นแม่อยู่ที่3 ปีกว่า
3 ปีกว่าแสดงว่าก็ลดต้นทุนในเรื่องอาหารเราได้เยอะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ต้นหนึ่งนี่ผมเคยเลี้ยงกระต่ายในทั้งโรงอ่ะ ต้นหนึ่งอ่ะ
<laughs> ต้นหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่คือถ้าเขาแบบแตกนี่คือพุ่มใหญ่มากนะครับแตกแบบพุ่มใหญ่เลยอะ
ครับ
อย่างกับพุ่มมะนาวพุ่มส้มเลยตัวเนี้ย
โอ
ถ้าตอนที่ว่าเขาแตกนะ
้ จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆว่ามันจะเป็นยังไงเคยเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชมเม้นมาบอกด้วยแล้วกันนะครับใครที่ผมว่านะตอบโจทย์กับใครที่แบบเลี้ยงสัตว์อ่ะ ที่ต้องการโปรตีน 14% อ่ะอาจจะประมาณคล้ายๆกับจอกแหนแดงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอันนี้คือแหนแดงที่เราเลี้ยงกันต้องมีน้ำมีอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้แค่ปลูกริมรั้ว
ริมรั้วปลูกเป็นรั้วบ้านได้เลยอันนี้ปลูกเป็นรั้วบ้านแล้วตัดให้สัตว์เลี้ยงกินได้เลย
โอ้โหอย่างเด็ดท่านผู้ชมนี่แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอยากได้ต้นอันเนี้ยเรามีจำหน่ายไหม
มีครับ
จะจำหน่ายที่ต้นกี่บาท
จะอยู่ที่ประมาณต้นละ50 บาท
50 บาท
ใช่ครับแบ่งปันพี่น้อง50 บาท แล้วก็อย่างก็คือว่าเราจะไว้ สำหรับคนที่มาซื้อ เป็นลูกระบบเพื่อนฟาร์มเข้ามาซื้อกระต่ายบางทีเราก็จะตัดกิ่งแล้วให้เขาไปชำเอา
อ๋อ
จะเป็นการเหมือนแถมไปเลย
เอาไว้ให้ลูกค้าที่ว่ามาอุดหนุนกระต่ายเราไปเลี้ยงกันนะ
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าใครแบบว่าจะสั่งก็สั่งได้คือต้นละประมาณ50 บาท
ขอเบอร์โทรเลยครับ
ก็082นะครับ169 8437
นี่หรือมาดูต้นได้ที่
ที่ หมู่9ครับตำบลเทพนิมิตรอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับ
นี่ น้องเลี้ยงกระต่ายด้วยหันหลังหันหลังหันหลังโปรโมทฟาร์มหน่อยนี่ครับผม นี่นะทุกคนน้องเขาเลี้ยงกระต่ายปลูกไอ้ต้นนี้ไว้ให้กระต่ายกินทุกคน นี่สุดยอดเลยครับผมกำลังจะเอากลับ101 <laughs> น้องเขาแบ่งให้